สวัสดีครับอ่ะก็เดี๋ยวคุยกันไปแนะนำการใช้งานไปด้วยในตัวเนาะ อ่ะ
นะฮะ
คืออย่างนี้พี่คือคือว่า ตัวเนี้ย แอร์ตัวเนี้ยนะ มันเป็นระบบปั่นน้ำในตัว
น้ำไม่หยดแน่
หมายความว่ามันจะผลิตน้ำพี่เห็นไหมว่าเวลาแอร์แอร์เราบ้านเราทั่วๆไปมันจะผลิตน้ำใช่ไหม
จะมีน้ำใช่ ใช่
แต่ว่าน้ำเนี่ยมันจะทิ้ง
อ่าฮะ
คราวนี้แอร์เคลื่อนที่เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมที่รวมกันระหว่าง แอร์แอร์บ้าน รวมกันระหว่างตัวนอกกับตัวใน
ใช่
มารวมอยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นมันคือแอร์ ที่สำคัญคือน้ำเนี่ยที่มันผลิตจากตัวแผงรังผึ้งเนี่ย evaporator ข้างบนเนี่ยนะมันจะวิ่งผ่านตัวแผงคอยล์ร้อน แล้วมันจะระเหยส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งมันจะตกลงไปในฐานน้ำ
อ่าฮะ
แล้วจะมีมอเตอร์ตัวหนึ่งเป็นตัวปั่นน้ำ ปั่นน้ำไปสาดเข้าใส่ที่แผงคอยล์ร้อนแล้วคราวนี้เนี่ย มันจะระเหยไปเอง
มันไม่ดูดไม่ดูดอากาศไปเป่าใช่ไหมหรือ
ไม่ใช่มันมันมันดูดอากาศไปเป่าด้วยไง
ใช่ ใช่
ส่วนหนึ่งคือดูดอากาศไปเป่าด้วยส่วนหนึ่ง แต่ส่วนหนึ่งมันเป็นเทคโนโลยีที่ใช้น้ำในตัวในการระบายความร้อน
โอ้ดีเหมือนกันเนี่ย
เพราะฉะนั้นยิ่งเปิด จะยิ่งเย็น
อือฮึ
พอเริ่มผลิตน้ำขึ้นมาเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยน้ำลงไปในถาดข้างล่างปั๊บมอเตอร์ตีน้ำปั๊บไปที่คอยล์ร้อนปุ๊บ กระแสไฟจะยิ่งลดลง
อื
ข้อที่หนึ่งแหละ
มเหมือนมันมันไม่ค่อยร้อนก็จะไม่ค่อยกินไฟอย่างนั้นนะเหรอ
ใช่เป็นตามหลักการของทฤษฎีของแอร์เลยก็ก็คือมันคือแอร์
เออ
ข้อที่สองคือ เมื่อ เมื่อมันมันปั่นน้ำแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยนอกจากเรื่องของของตัวกระแสแล้วเนี่ยอุณหภูมิลมส่งเนี่ย จะยิ่งเย็นขึ้น
นี่นั่งนี่ตัวเย็น
ยังอันนี้ยังแค่ basic
นะ
เย็นกว่านี้อีก
เหรอ
นะ พี่ที่พี่บอกว่าไอ้ตัว หกพัน BTU อ่ะมันน้อยเกินไป
ใช่ผมว่า
ถ้าห้องถ้าห้องมัน load ร้อนมากๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างห้องที่ห้องพักอาศัยที่เราเช่าเขาเขาไม่ให้เจาะอะไรอย่างเงี้ยนะ อพาร์ตเมนต์ ห้องจะค่อนข้างที่จะร้อนมากเพราะงั้นบางทีบางครั้งเนี่ยตัว
ใช่
หกพัน BTU อ่ะไม่ใช่บางทีบางครั้งเนี่ยอุณหภูมิ บ้านเราเนี่ยคือสามสิบสามองศาสามสิบสี่องศาสามสิบห้าองศาเนี่ย
ตาเลยอ่ะ
มัน up อุณหภูมิขึ้นไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ย โอ้ หกพัน BTU เอาไม่อยู่
ใช่ผมว่าไม่อยู่หรอก
เอาไม่อยู่เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องมี เก้าพัน BTU ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน BTU อย่างลูกค้าที่อยู่ที่ที่ผมไปส่งอยุธยาเหมือนกันนะ
นะ
นั่นใช้กระเต็นท์โอ้โหเอากางเต็นท์ใส่เข้าไปแค่นั้นน่ะ ถ้าพี่ไปดูในวิดีโอใน YouTube พี่จะเห็นเลยยิ้มเลยแหละ
ฉ่ำเลยนะ
เด็กน้องๆสาวๆเข้ามารุมกันอยู่ในเต็นท์เลยแหละ
เออเนาะ
เย็นไง แล้วคราวนี้เนี่ยแต่แต่ว่าจะเรียนให้ทราบนิดนึงก็คือว่ามันจะ ผลิตน้ำแต่มันจะมีบางครั้ง ที่มันผลิตน้ำออกไปไม่หมด เพราะฉะนั้นมันจะขึ้นเป็นลักษณะก็คือว่าขึ้นโค้ดโค้ดรหัสก็คือว่าให้เราปล่อยน้ำตอนไหนรู้ไหม
อืม
ตอนช่วงอากาศเย็นหน้าหนาว
อ๋อ
อ่า มันอากาศมันเย็นไงมันปั่นน้ำไม่หมดไงมันก็จะเหลือเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสมัน
อืม อืม
มันจะขึ้นว่า full ขึ้นว่า พี สอง
อ่าฮะ
เราก็ปล่อยน้ำเพราะฉะนั้นเขาจะมีอุปกรณ์ท่อตรงส่วนนี้มา
อ๋อ
ให้สำหรับลูกค้าสำหรับการต่อและก็ปล่อยน้ำนะ
ตรงไหนครับเนี่ย
นี่ครับอยู่ด้านหลัง พี่ต้องยกถ้าเป็นได้ก็ยกขึ้นนี่เห็นไหมครับอ่าเพราะฉะนั้น
อ๋อเนี่ย ผมว่ายกดีกว่านะ
คือคือหมายความว่าบางทีบางครั้งเนี่ยคุณพี่รันสองวันเนี่ย อาจจะต้องปล่อยน้ำครั้งหนึ่ง
อืม
หรืออาจจะไม่ต้องปล่อยน้ำเลยก็ได้ ถ้าอากาศมันร้อนมากๆน้ำมันหมด แตกต่างจากรุ่นพวก Natural พวกนั้นพวกนั้นเป็นคอมเพรสเซอร์มันกำลังอัดมันไม่เท่ากันไม่เหมือนกันแต่ละรุ่นออกแบบกันมามาไม่เหมือนกันไอ้พวกนั้นบางทีสามปียังไม่ต้องปล่อยน้ำเลย
อ๋อ
อ่ะน้ำระเหยหมดแต่ตัวนั้นอุณหภูมิหน้าคอยกับตัวนี้อุณหภูมิหน้าคอยก็แตกต่างกัน
ใช่ใช่ใช่
ตัวนี้มันฉ่ำกว่ากำลังอัดคอมฉ่ำกว่าแต่ตัวนี้ลมมันเบากว่า
อ๋อ
Natural Natural ลมระยะลมไกลนี่คือสองเมตร
ใช่
แต่ตัวนี้ระยะลมไกลก็อยู่ที่ระยะประมาณขนาดนี้เพราะฉะนั้นนี่อันนี้คือเป็น speed ที่ ต่ำนะยังไม่ได้เดี๋ยวเราต้องตั้งที่รีโมทเดี๋ยวอธิบายตรงนี้คร่าวๆก่อนนะครับ
อืม
ตัวนี้เรื่องความเร็วความความแรงของลมมันมันน้อยกว่า natural แต่ก็ยังโอก็โอเคนะ
โอ้เย็นนะ ไม่ออกแล้วนะโอ้
แต่ก็โอเคนะ นี่ยิ่งเปิดยิ่งฉ่ำไหม
ใช่ใช่
ถ้าเทอร์โมมิเตอร์วัดเนี่ยปุ๊บเนี่ยอุณหภูมิมันจะค่อยๆลดลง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 ไปเรื่อยๆเพราะว่ามันเริ่มทำการผลิตน้ำแล้ว ตรงนี้พี่เข้าใจใช่ไหมครับว่าบางทีบางครั้งพี่ต้องปล่อยน้ำอ่ะโอเคเพราะงั้นไม่ซีเรียสนะ แล้วก็ในเรื่องของตรงนี้มันเคลื่อนย้ายได้เลย
ใช่ใช่
มันไม่ต้องติดตั้งแล้วล้างเองก็สะดวกเนื่องจากว่ามันแบ่งเรื่องของตัว chamber ในเรื่องของตัว ด้านบน กับด้านล่าง
ใช่อันนี้อันนี้ค่อยเย็นไม่ค่อยร้อน
เพราะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเข้าไปในเพจผมเนี่ยคุณพี่จะ เห็นเลยว่ามีผมจะมีการสอนล้างเราเพียงแค่ปลดตรงนี้ออก ปลดจุกตรงนี้ออก
อือหือ
นะแกะจุกมันออกเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราเอียงเครื่องให้เอียงนิดนึง
อืมอืม
ให้เอียงมาข้างหลัง
อือหือ
แล้วเราก็ ถอดตรงนี้ออกอันนี้แผ่นฟอกแผ่นฟอกแพงนะตัวเนี้ย
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
อย่าให้หายนะ
อ่าฮะ
ตัวนี้อย่าให้โดนน้ำ เวเวลามันเป็นแผ่นฟอกคาร์บอนเวลาที่เราถอดตรงนี้ออกเนี่ยปุ๊บเนี่ย ก็ให้ทำการสะบัดสะบัด
ไดใช้ไดแอร์เป่าได้เอ้ยไดพัดลมเป่าเป่าได้ไหม
เปรียบ ได้ได้ได้แต่ห้ามโดนน้ำแต่ตัวเนี้ยเราถอดออกมาล้างได้เลยดึงชักออกมาล้างได้เลย
อืม อืม
แล้วเราก็ฉีดน้ำเข้าไปที่บริเวณเนี้ยเหมือนพี่ล้างแอร์เองเลย
เอาเหรอ
พี่ไม่ต้องจ้างช่างล้างเจ๋งไหมล่ะ
ฉีดเข้าไปเลยไม่เป็นไรใช่ไหม
ฉีดเข้าไปเลยไม่เป็นไร
อืม
แล้วก็แต่เอียงน้ำก็คือให้น้ำดำไหลไหลออกมาอันนี้เหมือนกันอันนี้ก็ปลดนะท่อน้ำด้านล่าง
อ่า แล้วก็เนี่ยเห็นแล้ว
อ่าแต่ตัวเนี้ยด้านล่างจะไม่มีแผ่นกรองพี่เห็นแผงรังผึ้งไหม
เห็นครับ
อ่าพี่ฉีดเข้าไปได้เลย
อ๋อ
มันแบ่งโซนกันระหว่างปล่องไฟกับตัวแผงรังผึ้งตัวนี้ มันแบ่งโซนกันอย่างชัดเจน
อ๋อเอียงแล้วก็ฉีดน้ำก็จะออกทางนี้เลย
อ่าใช่เพราะฉะนั้นเวลาพี่ล้างแอร์เนี่ยพี่เอาเข้าไปในห้องน้ำปุ๊บเนี่ย พี่ปลดตรงนี้หนึ่งอันปลดตรงนี้หนึ่งอันดึงจุกออกดึงจุกออกแต่ผมแนะนำเข้าไปดูในเพจผมผมมีสอนล้างอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อย
อ่า อ่าได้ได้ได้ เดี๋ยวผมเข้าไปดู
แล้วสินค้าตัวนี้รับประกันหนึ่งปีต่างจากพวกเนเจอร์เนเจอร์รับประกันคอมเพรสเซอร์ห้าปีแต่หนึ่งปีแต่หนึ่งปีไม่เสียหรอก
อืม
ไม่เสียหรอกและอีกอย่างหนึ่งเสียต่อให้มันเสียพี่ไม่ตู้ไม่ต้องกลัวผมเป็นช่าง เนาะ
โอ้
หมดประกันไปแล้วเนี่ยยังไงเดี๋ยวเราก็คุยกันได้นะค่าส่งค่าซ่อมอะไรก็ยังไงคุยกันได้อยุธยากับปทุมใกล้กันนิดเดียวเอง
เห็นแล้วเข้าใจเลยอ่าฮะ คุณยังมาส่งได้เนาะ
อ่าผมมาส่งผมไปส่งได้เลย
ต้องให้ซีนเลย มาส่ง
แล้วคราวนี้เนี่ยปุ๊บเนี่ยตอนแรกพี่ก็จะกังวลว่าเอ้ยสินค้ามันโอเคไหมดีไหมดีไหมล่ะพี่
อืมคุณลองใช้รีโมทดูแบบจะ
อ่าพี่พี่พี่ถ้าเกิดว่าเป็นแบรนด์ยี่ห้ออื่นที่มันเป็นแบรนด์เนมนะเป็นพวกอามิน่าหรือพวกแคสเปอร์นะพวกนั้นนะราคาเท่าไหร่รู้ไหมพี่ หมื่นสองหมื่นสี่
ใช่เซ็นทรัลแอร์ไอ้
อ่า
ขายเป็นหมื่นผมว่าแพง
ใช่ใช่อันนี้พี่รบกวนพี่แกะตรงนี้เลยครับรีโมทเลย อ่า ถ่านตัวนี้ได้รับถ่านตรงนี้ไปเนี่ยผมแนะนำต้องเปลี่ยนนะอันนี้เป็นถ่าน test
ใช่ใช่เข้าใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาเอาเป็นเป็นพวกไอ้นี่ไอ้นี่พวกเนชั่นแนลเพราะว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นที่เกลือเนาะ
ครับ ใช่ เดี๋ยวผมไปซื้อของพานาโซนิกมาใส่ก็ได้เราเทียบมันไม่เป็นไรหรอกไอ้เรื่องเนี้ยแค่อยากลอง
อ่า
test ดูเฉย
ใช่
อืม เห็นนะพอเข้าใจอยู่เพราะเราก็ศึกษาอยู่ตลอดอะนะ
อ่า อันนี้ก็จะมีแถมท่อลมอยู่ที่ยาวประมาณเมตรยี่สิบอุปกรณ์พวกนี้ มีจำหน่ายหมดเลยนะฮะ
เหรอ
มีขายหมดเลยนะครับอุปอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยนะครับ นะ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์พวกนี้มันไม่มีอะไรที่ ถาวรเอ้ยถาวรคงทนเพราะฉะนั้นมีอายุการใช้งานสามปีก็มีการผุกร่อนเรื่องธรรมดา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามันขอให้มันเนี่ยกัน
เนาะ โอเค ตรงนี้ก็ในเรื่องของการใช้รีโมทเนาะ
อ่าฮะ
เบื้องต้นคือ เอ่อถ้าเราหารีโมทไม่เจอนะครับคุณพี่กดที่เครื่องหมายลบครับ
อ่าฮะ
เดี๋ยวนะ
อ๋อต้องแช่หน่อยอ๋อ
เห็นไหมต้องกดนิดนึงครับ มันไม่ใช่เป็นระบบสัมผัส
อ๋อ
คือก็กดกดลบครับกดกดดำไป กดไว้ครับกด ไม่ใช่ครับกดนี้ครับอ่ากดนี้ครับ
อ๋อ มันดังหมอรู้แล้วมันมันมันมีนั่นอยู่
อ่า นี่คือปุ่มลดอุณหภูมิเพิ่มอุณหภูมิ
อืมลดได้ถึงเลย
ไม่ค่อยจริงๆจริงๆแล้วเราไม่ค่อยมีมีผลเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันจะตัดเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อย
โอ้โห ใช่ ใช่
แอร์เคลื่อนที่เนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะไม่ตัดเลยถ้าเกิดเอาไปใช้กับห้องไม่ใช่ใช้กับเต็นท์นะ แต่แอร์เคลื่อนที่มันถูกออกแบบมาให้ run ในสภาวะที่ไม่ตัดได้เลย
อืม
นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นมัน
สักยี่สิบห้าก็พอมั้งเรา
อันนี้ก็คือสำหรับคุณพี่ถ้าเกิดว่าคุณพี่ จะกั้น chamber เอาเต็นท์มากั้นขวากั้นซ้ายกั้นบนแล้วเอาแอร์เข้าไปใส่ตามที่ในเพจผมแนะนำนะคุณพี่อาจจะไม่ต้องซื้อเต็นท์ที่ราคาแพงซื้อเป็นผ้าใบมากางก็ได้นะครับกางคุมเฉพาะที่นอนของพี่คุณพี่ใส่แอร์นะเย็นเจี๊ยบ
อ๋อ อือฮึ น่าจะอย่างนั้น
เย็นกว่านี้อีกและตัดด้วย
อ๋อ
แต่ถ้าเราไปใช้ในห้องขนาดนี้ลักษณะนี้ค่อนข้างที่ มันจะต้องทำการต่ออุปกรณ์ต่อเพิ่ม
ใช่ใช่
พวกต่อท่อลมเพิ่มเพราะอะไรไหมเพราะว่า หนึ่งคือเรื่องมีข้อจำกัดในเรื่องของแอร์เคลื่อนที่เนี่ยมันข้อจำกัดในเรื่องของ คอยร้อนกับคอยเย็นรวมกันอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสังเกตดูแอร์บ้านเนี่ยจะเห็นเลยว่า
ใช่
ตัวในดูดอากาศข้างในไปไปไปเลี้ยงตัวเอง
ใช่
ตัวนอกดูดอากาศข้างนอก
เป่า
ไประบายอุณหภูมิของน้ำยาแต่ว่าแอร์เคลื่อนที่มันดูดมันออกแบบมา สั่งงานให้ทั้งตัวในและตัวนอกอยู่ร่วมกันเพราะฉะนั้น
ดู
ถ้าคุณพี่ใช้กับเต็นท์ มันก็ตามหลักการ
ใช่
แต่ถ้าคุณพี่ไม่ได้นำไปใช้กับเต็นท์ไปใช้กับห้อง คุณพี่ไม่ต่อท่อลมเพิ่ม มันจะดูดอากาศในห้องเราออกไปทิ้งด้วย
ใช่
เพื่อที่จะดูดเพื่อที่จะเอาอากาศในห้องเรา ไประบายแผงรังผึ้งคอยร้อน
ใช่น่าจะอย่างนั้นนะผมดูมันหลายรอบแล้ว
เพราะฉะนั้นมันจะไม่ตัดการทำงาน เปอร์เซ็นต์การตัดการทำงานคือน้อยแต่ถามว่าเราเย็นไหมเราเย็นครับเพราะว่าลมที่ออกมาเนี่ยมันมาสัมผัสกับตัวเราโดยตรง
ใช่ ใช่
เราจะเย็นแต่การที่ลมอุณหภูมิสัมผัสตัวตัวเราโดยตรงปุ๊บ มันไปกระจายอยู่ทั่วห้องปุ๊บ แทนที่มันจะกักเก็บเอาไว้มันไม่กักเก็บเอาไว้
อือหือ
มันถูกดูดเข้าไปที่แผงระบายคอยร้อนอันนี้คือเรื่องจริงที่ปฏิเสธไม่ได้
อือหือ
และเราจะต้องยอมรับมัน
อืม ใช่ใช่เพราะผมดูใน YouTube แล้วว่า
ถ้าไม่ใช่ช่างฝ่ายเทคนิคจะไม่ทราบ ถ้าเป็นแค่เซลล์ธรรมดา จะอธิบายคุณพี่ไม่ได้ ผมรู้ถึงหลักการข้างในข้างในแอร์ข้างในผมเป็นช่างฝ่ายเทคนิค อยู่ศูนย์บริการมาก่อนเพราะฉะนั้นผมจะค้าขายในเรื่องของลักษณะคือการแนะนำลูกค้าอย่างตรงไปตรงมา คุณพี่ก็จะได้ไม่ต้องโทรถามผมว่าทำไมแอร์ไม่ตัดเลยนี่ครับคือเหตุผลแต่ว่าเราไม่ต้องซีเรียส เพราะว่าแอร์เคลื่อนที่มันถูกออกแบบมาให้ใช้งานกับ outdoor และ indoor ได้เพราะฉะนั้น มันก็ใช้งานกับที่โล่งมันก็ไม่ตัดก็ไม่เป็นไร
ใช่ใช่
แต่ถ้าเราต้องการที่จะให้ตัดถามว่า save ไฟไหม save ไฟอยู่ที่ประมาณยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ต้องคุมพื้นที่ให้มันใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเราต้องคุมพื้นที่ให้มัน
ผมว่า
หรือเราจะต้องทำการ adapt ในการใส่อุปกรณ์เพิ่มในการต่อท่อลมด้านล่างนี้เดี๋ยวเข้าไปดูในเพจได้
ใช่ ใช่ใช่
นะ อ่าโอเคเดี๋ยวเริ่มต้นตรงนี้คุณพี่เข้าใจนะครับว่า ว่าว่าว่าตรงนี้เนี่ยก็คืออุณหภูมิ
ใช่ใช่
ลบอุณหภูมิบวกนะครับ
ใช่
คุณพี่เริ่มดูตรงนี้เลยนะครับ
โหมดเหรอ
ถ้าผมกดปุ่มคำว่าโหมด dry นะครับ
อ่าอ่าฮะ
โหมดนี้ฟังก์ชันโหมดเนี่ยจะแบ่งการทำงานสามฟังก์ชันคือ cool
คูณ
คือเย็น แฟนคือพัดลมอย่างเดียวทำไมถึงต้องมีพัดลมอย่างเดียว
พัดลม มันหนาวมัน
ทำไมถึงต้องมีโหมดนี้เช่นเวลาหน้าหนาวไง
ไม่ใช่
ตัวนี้มันจะเปลี่ยนโหมดการทำงานเป็น
งอแฟนนั่นน่ะ
พัดลมเลยโดยที่เราไม่ต้องซื้อพัดลมตัวหนึ่งแอร์ตัวหนึ่ง หน้าหนาวไงครับ นะโอเคเราก็ปรับเป็นโหมดพัดลม
อืม อืม
เราปรับ เปลี่ยนโหมดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคือโหมด
ได้
dry
คือดูด
ดูความชื้นใช่
ดูดความชื้นใช่ไหม
คือ ความชื้นคืออะไรดูความชื้นคืออะไรเช่นเวลาในกรณีที่ฝนตกคุณพี่จะสังเกตเลยว่า แอร์ในรถเราเนี่ยจะมีควันขาวๆ
ใช่ใช่ใช่
นั่นคือความชื้นความชื้นในอากาศเพราะฉะนั้น ความชื้นในอากาศเขาเรียกว่าความชื้นสัมผัสความชื้นในอากาศเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตัวคนเราสบาย
อ่าฮะ
เช่นตอนนี้เนี่ยในห้องเราเนี่ยความชื้นในอากาศเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อแอร์ทำงานจะดูดความชื้นในอากาศออกไปทิ้ง
อืม
จึงทำให้เรารู้สึกว่าเย็นสบายแต่ว่าถ้าเกิดในกรณีที่ฝนตก ความชื้นในอากาศสูงเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เราจะเริ่มรู้สึกไม่สบายตัวแอร์ก็จะมีผลคือเกิด ปฏิกิริยาฟิวชั่นเกิดไอควันขาวขึ้นมา
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ปรับเป็นโหมด dry
อ๋อ นานไหม
มันจะเป็นการดูดความชื้นเร็วขึ้นมากกว่าปกติ มันจะเป็นกระบวนการ เชิงเทคนิคคือทำให้แผงรังผึ้งเป็นน้ำแข็ง
อืม
ทำให้พัดลมหยุดหมุน ทำให้ เป็นกระบวนการเทคนิคคือการดูดความชื้นออกไปเพราะฉะนั้นคุณวิถ้าเผลอไปปรับโหมด
อืม
dry มันจะไม่เย็น
ใช่ใช่
มันจะไม่เย็นแต่ว่าเราตั้งโหมด
อ๋อ
dry พอเราสบายตัวพอดูความชื้นในห้องแล้วเราเปลี่ยนมาเป็นโหมด cool
อืม คูณละ
แต่ทำไมมันยังไม่ทำงานเพราะว่ามันเป็นกระบวนการ save ของตัวคอมเพรสเซอร์ ถ้าทำงานเลยคอมเพรสเซอร์จะเกิดการล็อกหรือติดขัดเพราะฉะนั้นแผง control จะมีการเซตโปรแกรมเอาไว้ให้ป้องกันคอมเพรสเซอร์เสียหาย ให้น้ำยา balance มันจะทำงานอีกครั้งเมื่อสามนาที
อืม
เพราะฉะนั้นคุณพี่ปรับตรงนี้แล้วเนี่ย มันจะยังไม่ทำงานเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจ
อืม
นะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็เบื้องต้นก็จะมีเท่านี้
อืม
แล้วก็พูดตรงๆเลยว่ามันจะไม่มีสวิง
อืม
ไม่มีสวิงเพราะฉะนั้นก็เป็น manual นะ
อ๋อข้างในนี่ก็ปรับได้อ๋อ
ใช่ถ้ามีลูกค้าสงสัยว่าเอ๊ะทำไมช่องมันเต็ม แต่ว่าดูจริงๆแล้วข้างในมีแค่ครึ่งเดียวไม่ต้องตกใจเป็นการออกแบบดีไซน์ของเขา เพื่อที่จะใช้มอเตอร์หนึ่งตัว ขับ blower สองตัว มอเตอร์หนึ่งตัวจะขับโม blower ทั้งคอยร้อนและคอยเย็นเพียงแค่สลับทิศทางของ blower แค่นั้นเอง ข้อดีก็คือว่าอะไรไหมเวลามอเตอร์เสียก็มอเตอร์แค่ลูกเดียวราคาลูกมอเตอร์ลูกหนึ่งไม่กี่สตางค์นะคุณพี่ไม่ต้องมามากังวลเรื่องอะไหล่มอเตอร์ลูกบนลูกลูกล่าง เขาคำนวณมาดีไซน์วิศวกรเขาคำนวณมาอย่างนี้แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปตกใจมันแต่ลมเนี่ยมันออกเต็มห้องเต็มช่องเพียงแค่ว่ามองไปข้างในก็รู้สึกขัดตาว่ามันแบ่งเป็นห้องเพราะมันจำเป็นต้องแบ่ง
อืม
รู้สึกตอนนี้คอมเพรสเซอร์เริ่มเดินแล้วเห็นไหมเริ่มกลับมาเย็นแล้วเห็นไหมอ่ะ
เย็นละเริ่มเย็นอ่า
ต่อไปคือโหมดการใช้งานทั่วไปคือตรงนี้กดตรงนี้ก็คือจะเป็นโหมด cool
อืม
dry
อืม
fan นะครับ อ่ากดตรงนี้ ตรงนี้เป็น auto อยู่ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
วันนั้นวันนั้นลูกค้าถามว่าพี่ทำไมผมปรับพัดลมไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็น auto อยู่เดี๋ยวนะ
อืม ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าผมถ้าไม่เป็นก็เซ็ตเอา พอรู้อยู่ตัวนี้ก็
อ่า
แล้วตัวเร่งไปเร่งลมตรงคือตรงไหนครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่า อ่า กดเปิดปิดนะ
อ่า
ค่อยๆอธิบายทีอันนะโอเค
อ่าฮะ
แล้วก็โหมดนะครับโหมดการใช้งานก็คือมีโหมด
โหมด
dry
ได้
นะ โหมดพัดลมอย่างเดียว
อืมฮึ
นะครับ แล้วก็
อืมคูณ
auto อันนี้อันนี้อันนี้เป็น auto มันจะอัตโนมัติเลยทุกอย่างเลย
อ๋อ
นะแต่ว่าถ้าเราเป็น manual เราต้องเป็น
คู
เครื่องหมายดอกจันนะครับ ถ้ามันเป็น auto เนี่ย ถ้ามันเป็น auto เนี่ยมันจะปรับอะไรไม่ได้เลย
อืม
มันจะปรับอะไรไม่ได้เลยปรับตั้งแต่อุณหภูมิอย่างเดียวแต่ปรับ speed พัดลมไม่ได้เพราะว่ามันจะปรับ
อืม
auto โดยอัตโนมัติ
อืม
หมายความว่าคุณพี่ใช้ไปอุณหภูมิห้องเริ่มเย็นปั๊บมันจะตั้งจาก medium จาก high เป็น medium แล้วก็จะกลับมาเป็น low
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดบางทีเราก็ไม่ชอบเราชอบแบบเราตั้งเอง manual ให้ปรับไปที่โหมด ให้มันเป็นเครื่องหมายคูณ
อืม
นะ
อืม
เสร็จแล้วเราก็ตั้ง speed ที่พัดลมได้เลยเห็นไหมครับ
อ๋อ
ลมเบาไหม
เบาเบาครับ
medium high
อ๋อ
เห็นไหม แล้วตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการล็อกกดเข้าไปล็อกไม่ให้ใครจับไม่ให้ใครตั้งต้องใช้อะไรจิ้มเข้าไปข้างในนะ reset รีโมทนะครับมีหลอดไฟ
อืม
กลางคืนบางทีมองหาไม่เจอกดไม่เจอหลอดไฟกดหลอดไฟเห็นไหม
อืม
มีตั้งนาฬิกา นะ มีตั้งเวลาปิดนะครับ
มันจะมี time บอกใช่ไหม
อ่าตั้งเวลาปิดได้ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
นะ ถ้ายกเลิกให้เปลี่ยนมาเป็นศูนย์
อืม
แต่ถ้าเริ่มเริ่มในการตั้งคือกดคำว่า timer หนึ่งครั้งนะ
timer อ๋อ
แล้วก็กดขึ้น
ลูกศรขึ้นลงเลยนะอ๋อ
อ่ากี่นี่หนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมันจะดับเอง
อ่าฮะ
อ่า
ตั้งไว้ที่ศูนย์แล้วกัน
อ่า เจ natural ตรงนี้หยาบกว่าเยอะ
อืม
นะ อ่าเห็นไหมโอเคนะ
ครับครับ
อ่าโอเค ยกเลิกมันซะ
ยกเลิกเลย
off โอเค
เอาแค่เย็นก็พอละ
อ่า
เพราะถ้าพอเราคือปิดไง <laughs> จะใช้ก็ค่อยเปิดอีกรอบ อะไรประมาณนั้นนะ
อ่า แล้วก็โหมด sleep โหมด sleep คือโหมดอะไร เซตอุณหภูมิโดยอัตโนมัติเวลากลางคืนบางทีหนาวเกิน
อืม
เอ่อกลางวันเนี่ยบางทีเราตั้งหัวค่ำเนี่ยโอเคไงอุณหภูมิเย็นดีไงเย็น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 ยาวไปเลยเนี่ยถึงประมาณสัก ห้าทุ่มเที่ยงคืนปุ๊บอากาศเริ่มเย็นแล้ว
อืม
หนาวต้องลุกขึ้นมาตั้งรีโมทให้ตัด ตั้งตรงนี้ปุ๊บมันจะ ตั้งอุณหภูมิโดยอัตโนมัติ ให้ ให้อุณหภูมิเร่งขึ้นโดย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 โปรแกรมโปรแกรมมันเซตมันแล้วมันก็จะตัดอุณหภูมิจะตัดมันเองนะ
ใช้ได้ ครับครับครับ
ใช้ได้เลยนะโอเคแล้วก็อุปกรณ์แถมก็จะมีไอ้พวก
อืม เดี๋ยวคนช่างยกออกให้ผมหน่อยนะ
ได้อุปกรณ์แถมก็คือจะมีพวกท่อลม
อ๋ออันนี้อันนี้ดึงได้ดึงได้อ๋อ
ท่อลมอันนี้ใส่ชุดประกอบหน้าต่างดูในวิดีโอได้เลยนะ
อ่า ครับผม
แล้วก็จะมีชุดนี้สวมกับท่อลมในวิดีโอมีในวิดีโอไลน์ก็มีนะ อันนี้เป็นอุปกรณ์พวกโฟมพวกซีลพวกขอบหน้าต่างอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็อันนี้สำหรับบางทีก็จะต่อโดยที่ที่ไม่ต้องใส่ชุดติดหน้าต่างต่อรอยอย่างเงี้ยต่อรอยอย่างเงี้ยใส่ตัวนี้เข้าไป
อืม
นะมีฝาปิดเปิด ก็คือว่าเราก็คือต่อรอยนะ อันนี้ก็จะเป็นชุดต่อรอยที่เราจะสวมเข้าไปอย่างนี้
อืม
อ่ะแล้วเราก็จะใส่ท่อเข้าไปตรงนี้ เห็นไหมครับ
ปิดไว้อะนะ
ใช่ เดี๋ยวนะโอเคอันนี้อย่าอันนี้ห้ามลืม อันนี้ก็เป็นตัวที่ใส่ฝาใช่ใช่ใช่ใส่ฝาใส่ฝาด้านหลัง
อันนี้ต้องไปสวมสวมเข้าไปนะ
ที่สำคัญคืออุปกรณ์พวกนี้ พยายามอย่าให้หาย เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้แพงมาก
เนาะ
แพงมากต่อชิ้นต่อหน่วยชิ้นหนึ่งเป็นพัน
อันนี้เขาล็อกยังไงครับเข้าไว้ผมหน่อย
อ่ะ ดึงเข้ามาครับดึงออกมาดึงดึงออกมาให้มันเป็นลักษณะเป็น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 ใบครีบเนาะดึงเลยดึงเลย เสร็จแล้วปั๊บ หมุนเกลียวเลยเนี่ยหมุนเกลียวเข้าไป
ดึงให้สุดเลยใช่ไหม
อ่า
อ่ะ
อันนั้นนะแล้วก็หมุนเกลียวเข้าไป เห็นไหมครับ
ถ้ามันดังกึกนี่คืออยู่แล้วใช่ไหม
อ่าเสร็จแล้วปั๊บเอาพี่มาเลยสไลด์เลยมา
ปรับได้
อ่าเห็นไหมครับมันจะมีขยับแอร์นิดนึง
อืม
ขยับแอร์ทางซ้ายนิดนึงอ่ามันจะมีช่องสไลด์
ใช่ใช่
เอาต้องต้องเอาด้านนี้เข้าครับ เอาด้านนี้เข้า
อ๋ออ๋อด้านข้างเลยนะ
อ่าใช่แล้วเสียบเข้าไปเลยไม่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 ตรงล็อก
ไม่ตรงนะ
ไม่ตรงล็อก อ่าดันเข้าไป
อืม
เอ๊เห็นไหมครับแล้วเราปล่อยทิ้งออกไป ถ้าเราไม่ไม่ต้องการที่จะต่อชุดหน้าต่าง เราก็นำตัวนั้นครับตัว ตัวครอบตัวนี้อันนี้อันนี้อันนี้นี้ นะหมุน
ก็เดี๋ยวไป
นะ หมุนเข้าไปตรงนี้นะ แล้วก็ใส่ตัวฝาปิด อ่าถ้าเราจะไม่ไม่ต่อชุดติดหน้าต่าง
อ๋อ ถ้าต่อชุดติดแล้วต่างมันมีไอ้ไอ้ไอ้หัวนี่อยู่นะ
มีมีมีอุปกรณ์อยู่ใช่ใช่ใช่
อ่า เดี๋ยวใช่ไหม
อันนี้ผมก็อธิบายเบื้องต้นแต่จริงๆแล้วก็มีในนั้นก็จะมีคู่มืออยู่ก็ใส่ชุดติดหน้าต่างอันนี้แล้วก็ใส่ล็อกตัวล็อกเข้าไปโอเคพี่ไงเดี๋ยวก็จบคลิปไปแค่นี้แล้วกันแนะนำ
ครับผมขอบคุณครับ
นะครับโอเคสวัสดีครับ
ก็ผมก็พยายามศึกษาอยู่นานเลยได้ตรงเนี้ย
สวัสดีครับ
เวิร์กดี อ๋อดึงออกมาให้สุด